จัมโบ้ เครื่องบินจิ๋ว ฝึกขอความช่วยเหลือ จัมโบ้เป็นเครื่องบินจิ๋วตัวเล็ก เขาอยากบินขึ้นไปสูงๆ เท่าพี่เครื่องบินลำใหญ่เลย แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ปีกของเขาก็รู้สึกหนักอึ้งบินไม่ขึ้นเลยสักที จัมโบ้พยายามเร่งเครื่องเต็มที่ บินวนไปมานับ10ครั้ง จนน้ำมันเกือบหมด แถมเหงื่อก็แตกซิบๆ แต่เขาก็ยังคงบินได้แค่เตี้ยๆอยู่ดี ฟิววู เฮลิก้า เฮลิคอปเตอร์สีชมพูบินผ่านมาพอดี เธอเห็นจัมโบ้กำลังพยายามอย่างหนัก เลยลดระดับลงมาถามว่า จัมโบ้จ๋าให้เฮลิก้าช่วยไหม จัมโบ้ก้มหน้าทันที เขาอายมากๆเลย เขาคิดว่าถ้าฉันขอความช่วยเหลือเฮลิก้า ต้องหัวเราะเยาะฉันแน่ๆเลย เฮลิก้ายิ้มใจดี เธอพูดว่า รู้ไหมจ๊ะจัมโบ้ แม้แต่พี่รถบรรทุกที่แข็งแรง หรือพี่จรวดที่เร็วที่สุด ก็ต้องมีวันที่ต้องพึ่งพาเพื่อนๆทั้งนั้นแหละ จัมโบ้สูดหายใจเข้าลึกๆ ฮึบ เขาเงยหน้ามองเฮลิก้า และพูดเสียงเบาๆว่า เฮลิก้าจ๊ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เฮลิก้ายิ้มกว้าง แน่นอนจ้ะ แล้วเธอก็ค่อยๆสอนท่าบินพื้นฐานให้จัมโบ้อย่างช้าๆ ทั้งการปรับปีกการหายใจและการหาจังหวะการบิน ปีกที่เคยหนักอึ้ง ตอนนี้กลับพลิ้วไหว จัมโบ้ทำได้แล้ว เขาลอยตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเหนือปุยเมฆสีขาว จัมโบ้บินวนกลับมาหาเฮลิก้าเขาโค้ง ตัวขอบคุณอย่างสุภาพ ขอบคุณมากนะ เฮลิก้า ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงทำไม่ได้แน่ๆเลย จัมโบ้มีความสุขมากๆ เขาบินไปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า การขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะ เพื่อนๆคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ